เรามาเข้าใจเรื่องกรรมก่อน เรื่องกรรมเนี่ยพระองค์บอกกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ อย่างแรกคืออะไร กรรมคืออะไร ข้อแรกเลย พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาคือกรรม นะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าเจตนาเป็นอย่างไร นะมันโยงไปถึงเรื่องจิตมโนวิญญาณด้วย อันที่สองเหตุเกิดของกรรมนิทานสัมภวะแห่งกรรม เหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ ผัสสะสัมผัสทางตาหู จมูกลิ้นกายใจนี้เป็นเหตุเกิดของกรรม ข้อต่อมาควรรู้อะไรอีกเรื่องกรรม ควรรู้เวมัตตตาแห่งกรรมแปลว่าความมีประมาณต่างๆของกรรม กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัยมนุษย์เทวดามี ต่อมาควรรู้เรื่องอะไร ควรรู้เรื่องวิบากของกรรม วิบากของกรรมที่ควรรู้เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขของเวลา คือวิบากที่ส่งผลในทิฏฐธรรม คือในปัจจุบัน วิบากที่ส่งผลในอุปปัชชะคือเวลาถัดมา และวิบากที่ส่งผลในอปละปริยายะเวลาถัดต่อมาอีก3ระดับ จะมีวิบากของกรรมอีกแบบหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในส่วนอจินไตย เรื่องที่ไม่ควรคิด คือเราไปทำอะไรมาแล้วได้รับผลอะไรเช่นว่า เราไปฆ่าสัตว์มา แล้วเราจะได้รับผลอะไร อันนี้จะมีแต่พระผู้มีพระภาคเท่านั้นที่ทราบ ซึ่งท่านจะตรัสบอกเอาไว้เช่น การฆ่าสัตว์นั้น ถ้าทำเป็นปกติ นะ ประจำสม่ำเสมอนั้น คือวิบากคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ถ้าเป็นวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่ออายุสั้น เบียดเบียนสัตว์เป็นไปเพื่อความมีโรคภัยไข้เจ็บมาก อันนี้พระพุทธเจ้าทราบเท่านั้น ดังนั้น ท่านจัดไปอยู่ในกลุ่มอจินไตยเรื่องไม่ควรคิดถ้าคิดแล้วมีส่วนแห่งความวิปลาส วิสัยของพระพุทธเจ้าวิสัยของผู้ได้ฌาน วิบากของกรรมเรื่องของโลกสี่เรื่องนี้ไม่ควรคิด แต่วิบากของกรรมที่เราควรทราบคือ กรรมที่ทำแล้วส่งผลในปัจจุบันเวลาถัดมาเวลาถัดมาอีก ข้อต่อไปคือความดับแห่งกรรม ความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ กรรมนิโรธ นะ กรรมดับเพราะผัสสะดับถ้าผัสสะดับกรรมดับผัสสะเกิดกรรมเกิดเห็นไหม กรรมก็มีการเกิดการดับ เราเริ่มทราบละ เนี่ยเริ่มทราบเล็กๆละนิดหนึ่ง ข้อสุดท้ายข้อที่6พระศาสดาตรัสว่า วิธีการเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นะ พระองค์ตรัสว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม อริยะคือประเสริฐอัฏฐังคือ8คิกมรรคแปลว่าหนทาง หนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกัมมะกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทา ปฏิปทาดับกรรมโดยตรง มรรคมีองค์8นั้นมีอะไร สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสองข้อแรกสงเคราะห์ในเรื่องปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสงเคราะห์ในเรื่องของศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสงเคราะห์ในเรื่องของสมาธิ สองข้อแรกเป็นปัญญาสามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิ ในเสขสูตรจะเรียงศีลสมาธิปัญญา ในพระสูตรที่ตรัสมรรคมีองค์8จะเรียงปัญญาศีลสมาธิ นี้คือวิธีดับกรรมตรงๆ มรรคมีองค์8ถูกย่อเหลือ2คือ สมถะและวิปัสสนา สามารถย่อได้เหลือหนึ่งเดียวคืออานาปานสติ กระทำอานาปานสติแล้วอะไร พร้อมมูลขึ้นมาบ้าง สติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8โพธิปักขิยธรรม37ถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกันเลย นะ ดังนั้นง่ายๆในการที่จะดับกรรม คือการเจริญมรรค8หรือเพียงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกของเรา กรรมกำลังจะหมดไปแล้วกรรมกำลังจะสิ้นไปแล้ว และนี่คือวิธีของพระศาสดาของเรา